ครับ กราบขอบพระคุณท่านหัวหน้าส่วนราชการพี่น้องพุทธศาสนิกชนนะครับจากอำเภอปรางกูซึ่งมีท่านวิทยาชัยเดชคำจรท่านนายอำเภอปรางกูได้นำท่านหัวหน้าส่วนราชการและก็พี่น้องประชาชนชาวอำเภอปรางกูมาร่วมพิธีเช้านี้ด้วยนะครับอนุโมทนาบุญและก็ขอบคุณมาณโอกาสนี้อีกครั้งหนึ่ง และวันนี้ขอบคุณยัง โรงเรียนศรีสะเกษวิทยาลัยครับวงดนตรีไทยโดยวงสิริมหาชุมพล วันนี้ได้มาบรรเลงดนตรีไทยเนื่องในการประกอบพิธีตั้งแต่เช้าในกิจกรรมเช้านี้นะครับขอบคุณท่านผู้อำนวยการ คุณครูและก็น้องๆนักเรียนทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์ครับหลังจากที่ทุกท่านได้ร่วมกัน ใส่บาตรต่อคณะสงฆ์เสร็จสิ้นแล้วนะครับเรียนเชิญท่านได้ ร่วมกิจกรรมของสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดศรีสะเกษซึ่งจะได้จัดการงานแถลงข่าวการจัดงานมหกรรมโคเนื้อศรีสะเกษนะครับภายใต้โครงการส่งเสริมและเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต การแปรรูปสินค้าเกษตรให้ได้มาตรฐานซึ่งจะอยู่ฝั่งทิศตะวันตกทางด้านนี้นะครับเดี๋ยวเสร็จสิ้นการใส่บาตรและทุกท่านเรียนเชิญทุกท่านได้ร่วมกิจกรรมของสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดศรีสะเกษทางด้านนี้ได้เลยนะครับร่วมรับชมสินค้าและก็ร่วมรับฟังการแถลงข่าวนะครับเรียนเชิญท่านหัวหน้าส่วนราชการและก็ท่านผู้มีเกียรติทุกคนทุกท่านนะครับต่อไปครับพระสงฆ์จะได้เมตตาออกรับบิณฑบาตเพื่อเป็นการอนุโมทนาบุญ กับเราท่านทั้งหลายในวันอังคารถัดไป เรียนเชิญทุกท่านได้ร่วมกิจกรรมอีกครั้งหนึ่ง เราก็จะมีการมอบเกียรติบัตรให้แก่ผู้ที่ได้รับ